สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะ เกมพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่นี่เลยค่ะ ที่จังหวัดสระบุรีนะคะเพราะเกมนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ กันที่ละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่นะคะ ส่วนที่นี่นะคะจะมี activity หรือว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจ รวมไปถึงรูปแบบของที่พักนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะ ไปฟังรายละเอียดทั้งหมดกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเกมขออนุญาตไปปั่นชมบรรยากาศก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจรถบ้านให้เช่า Titcha Camp ค่ะ เต็นท์เช่าไฮสตอรี่และร้านกาแฟทิชาคาเฟ่ค่ะ ธุรกิจของโบนะคะ เป็นรถบ้านให้เช่าค่ะนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปนอนทุกที่ที่ไหนก็ได้ค่ะ ขึ้นเหนือล่องใต้ค่ะ เราพาคุณไปได้ทุกที่ค่ะ เพราะเราขายความฝันเพื่อแลกกับความสุขของคุณค่ะ ส่วนเต็นท์เช่านะคะสำหรับลูกค้าที่อยากมาแคมปิ้งนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่แบบมีเต็นท์หรือกางเต็นท์เองไม่เป็นเรามีบริการเต็นท์เช่าให้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ไปเป็น partner นะคะ ขอเช่าพื้นที่กับทางละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ของเรานะคะ ที่นี่นะคะมีความพิเศษมากเลยค่ะ เพราะเป็นลานกว้างนะคะ มีป่าไผ่ที่สวยงามค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ใกล้ภูเขาโอโซนดีมากเลยค่ะ แตกต่างเป็นอย่างมากเลยค่ะ ด้วยอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ เป็นลานกว้างนะคะโอบล้อมด้วยป่าไผ่ค่ะ แล้วก็มีโซนวิวภูเขานะคะ ติดริมธารน้ำค่ะ สามารถเล่นน้ำได้ค่ะ และที่นี่นะคะ มีพิเศษตรงที่ว่าห้องน้ำนะคะ เราจะเป็นห้องน้ำรวมแต่เราแยกชายหญิงนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีห้องน้ำนะคะ outdoor ค่ะ ให้กับลูกค้านะคะ ได้อาบน้ำสัมผัสกับวิวธรรมชาติค่ะ และยังไม่พอนะคะ เรายังมีโซนอ่างล้างจานนะคะ ให้สำหรับนักแคมปิ้งด้วยค่ะ รถบ้านของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเรามีบริการให้อยู่ ห้า หลังค่ะ รวมกับทิชชานะคะ อีกประมาณ สาม หลัง รวมเป็น แปด หลังค่ะ โซนด้านบนนะคะของเราเป็น private zone ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะในตัวด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรามีอ่างคุชชี่อยู่ข้างหน้าค่ะ คุณก็จะได้อาบน้ำนะคะ กลางแสงจันทร์นะคะ มองดูดาวไปด้วยค่ะ ฟินๆไปเลยค่ะ ยังไม่พอเท่านั้นนะคะสำหรับกลุ่มนะคะ Family ครอบครัวนะคะ เรายังมีพูลวิลล่านะคะสำหรับรถบ้านนะคะสองคันค่ะ แล้วมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวค่ะ จะได้พาลูกๆมาเล่นว่ายน้ำกันเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ ราคาของเรานะคะ ตอนนี้นะคะสตาร์ทอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ราคาของเรานะคะ รวมอาหารเช้านะคะ บุฟเฟ่ทานได้ไม่อั้นเลยค่ะสำหรับรถพูลวิลล่านะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะเอ่ออยากมีถาดลอยน้ำนะคะ ทานอาหารในสระว่ายน้ำนะคะ เรามีบริการ floating นะคะ breakfast ตอนเช้าค่ะ สามารถสั่งกับทางละลานตาได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ธุรกิจคาเฟ่ของโบนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ ท่านไหนนะคะที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ แต่ว่าไม่ได้มากางเต็นท์นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชิมนะคะ รสชาติอาหารและก็เอ่อรสชาติของกาแฟได้ค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปชิคๆสวยๆที่นี่ได้นะคะ signature ของเรานะคะ เป็นบุกละลานตาค่ะ เป็นน้ำอิตาเลียนโซดานะคะ แยก สาม ชั้น เป็น layer สาม สีนะคะ ทุกลูกค้าทุกคนที่มาที่นี่จะสั่งเมนูนี้ค่ะ และยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีชานมไข่มุกค่ะ เรียกว่าละลานตากอซิลล่านะคะเอ่อรสชาติของน้ำชาของเรานะคะ ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนค่ะ เพราะเราเป็นสูตรของเราเองค่ะ ลูกค้าทุกคนมาสั่งแล้วติดใจแน่นอนค่ะ ส่วนเมนูอาหารของเรานะคะที่ลูกค้ามานะคะ แล้วก็ต้องสั่งทุกคนเลยค่ะ คือสลัดทูน่าแล้วก็สปาเกตตี้ค่ะ รับรองได้ว่านะคะ คุณสั่งไปแล้วนะคะ ถูกใจแน่นอนเลยค่ะ และต้อนรับนะคะ ลมหนาวนี้นะคะ เราจะฉายหนังกลางแปลงกันนะคะ พาคู่รักนะคะ มาสัมผัสอากาศหนาวดูหนังกลางแปลงนะคะ ทานป๊อปป๊อปคอร์นอร่อยๆได้ที่นี่เลยนะคะ ราคาตอนนี้นะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นอยู่ค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมอาหารเช้านะคะ บุฟเฟ่ทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ ส่วนหน้าหนาวนะคะ ราคาจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามไปได้ในเพจค่ะละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่นะคะ ส่วนลูกค้านักแคมปิ้งคนไหนนะคะเอ่ออยากจะมาสัมผัสอากาศหนาวนะคะ แต่ไม่มีเต็นท์นะคะ เรามีบริการเต็นท์เช่าค่ะ ทักไปได้เลยค่ะที่เพจ High Story ค่ะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ เราขายความสุขเพื่อแลกความฝันกับทุกคนค่ะ เรามีบริการนะคะรถบ้านให้เช่าค่ะ Titcha Camp นะคะ สามารถนะคะพาทุกคนนะคะไปสัมผัสอากาศได้ทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ เพราะเราขายความฝันเพื่อแลกความสุขของทุกคนค่ะ และใครนะคะอยากจะมาสัมผัสอากาศที่นี่นะคะ ไม่ไกลเลยค่ะจากกรุงเทพค่ะ ขับรถมาแค่ สอง ชั่วโมงเองนะคะ ก็สามารถนะคะขับมาได้เลยค่ะ ที่ละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่นะคะ หรือสนใจเช่ารถบ้านนะคะ สามารถทักไปได้ที่เพจ Titcha Camp ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ยังไงคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ กันที่ละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ได้เลยนะคะ เกมบอกเลยว่าถ้ามาที่นี่นะคะ คุณผู้ชมจะได้พบกับกิจกรรมมากมาย และแถมที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะอากาศสดชื่นมากๆเลยทีเดียว ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ ส่วนช่วงหน้านะคะเกมจะมีข่าวสารและก็กิจกรรมอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้างนั้น ต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ เราต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ